เราชาวนครอยู่เมืองพระมั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกรรมดี มีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดในประเทศไทยที่มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ และมีขนาดพื้นที่เป็นอันดับ2ของภาคใต้ รองจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ 9,942,502 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ติดต่อจังหวัดใกล้เคียง จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประชากร 1,561,927 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 23 อำเภอ 165 ตำบล 1,551 หมู่บ้าน 567,947 ครัวเรือน เศรษฐกิจโดยทั่วไปของจังหวัดนครศรีธรรมราช ขึ้นอยู่กับภาคเกษตร อาชีพหลักคือการทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์มน้ำมัน ทำนา ทำไร่ การปลูกผลไม้หรือสวนสมรม ทำสวนมะพร้าว การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง และการเลี้ยงสัตว์ ชาวนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธประมาณ 92% รองลงมาคือศาสนาอิสลามประมาณ 7% ศาสนาคริสต์ประมาณ 1% นอกจากนั้นเป็นศาสนาอื่นๆ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักฐานทางโบราณคดีและหลักฐานที่ปรากฏขณะนี้ยืนยันได้ว่านครศรีธรรมราชมีกำเนิดตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7 เป็นอย่างน้อยหรือไม่น้อยกว่า 1,800 ปีมาแล้ว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช หอพระพุทธสิหิงค์ หอพระอิศวรและเสาชิงช้า หอพระนารายณ์ เก๋งจีนพระเจ้าตาก วัดประดู่พัฒนาราม วัดเจดีย์ วัดเขาขุนพนม วิสัยทัศน์ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหน่วยงานราชการบริหารส่วนภูมิภาค สังกัดตำรวจภูธรภาค 8 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ส่วน ฝ่ายอำนวยการจำนวน 8 งาน กองกำกับสืบสวน กลุ่มงานสอบสวน สถานีตำรวจ 32 สถานี ข้อมูลด้านสถานภาพกำลังพล ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำแหน่งทั้งหมด อัตราอนุญาตจำนวน 4,043 นาย มีคนครองจำนวน 3,237 นาย ตำแหน่งว่างจำนวน 806 นาย โดยเฉลี่ยแล้ว ข้าราชการตำรวจ1นาย รับผิดชอบประชากรจำนวน 480 คน การปกครองบังคับบัญชา พลตำรวจตรีธรรมนูญประยืนยง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีรองผู้บังคับการจำนวน 6 นาย 1. พันตำรวจเอกชัยวุฒิจันทร์สมบูรณ์ 2. พันตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล 3. พันตำรวจเอกอิสการดาอามิน 4. พันตำรวจเอกเชิดชัยโชติสุทธิ์ 5. พันตำรวจเอกสุขเกษมนครวิไล 6. พันตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตร สถานีตำรวจในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 32 สถานี ระดับสถานีตำรวจมีผู้กำกับเป็นหัวหน้า 27 สถานี มีสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้า 2 สถานี และมีสารวัตรเป็นหัวหน้า 3 สถานี สถิติความผิดในคดีอาญา 4 กลุ่ม ระหว่างเดือนตุลาคม 2562 ถึงมกราคม 2563 เปรียบเทียบกับเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมกราคม 2564 1. คดีชีวิตร่างกายและเพศ ปีงบประมาณ 2563 รับแจ้ง 124 คดี ปีงบประมาณ 2564 รับแจ้ง 141 คดี เพิ่มขึ้น 17 คดี 2. คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ ปีงบประมาณ 2563 เกิดขึ้น 273 คดี ปีงบประมาณ 2564 เกิด 350 คดี เพิ่มขึ้น 77 คดี 3. ฐานความผิดพิเศษ ปีงบประมาณ 2563 จับกุม 384 คดี ปีงบประมาณ 2564 จับกุม 292 คดี ลดลง 92 คดี 4. คดีความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย ปีงบประมาณ 2563 จับ 7,849 คดี ปีงบประมาณ 2564 จับ 8,176 คดี จับกุมเพิ่มขึ้น 327 คดี เป้าหมายปีงบประมาณ 2564 กลุ่มที่ 1 ความผิดเกี่ยวกับร่างกายและเพศ การปราบปราม เป้าหมายผลการปฏิบัติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด 92.74% งบประมาณ 2564 ตุลาคม 2563 ถึงมกราคม 2564 รับแจ้ง 141 คดี จับ 131 คดี ผลการปฏิบัติ 92.91% การปราบปรามบรรลุเป้าหมาย กลุ่มที่ 2 ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ การปราบปรามเป้าหมายผลการปฏิบัติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 85.92% งบประมาณ 2564 ตุลาคม 2563 ถึงมกราคม 2564 รับแจ้ง 350 คดี ผลการปฏิบัติจับ 306 คดี 87.43% การปราบปรามบรรลุเป้าหมาย
คดีจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ น่าสนใจ คดีที่ 1 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 172,000 เม็ด 22 ธันวาคม 2563 ตำรวจตระเวนชายแดน 416 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จับกุมนายรามชุมทอง พร้อมด้วยของกลางยาบ้า 95,000 เม็ด สืบสวนสอบสวนขยายผล พบยาเสพติดดังกล่าว รับมาจากนายสมโพธิคงทอง พักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช วางแผนทำการล่อซื้อ นายสมโพธิคงทอง ตรวจพบยาบ้าจำนวน 50,000 เม็ดในกระเป๋าสะพาย รับสารภาพยังมียาบ้าอยู่อีกจำนวนหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ที่โรงเก็บของข้างบ้านพักที่ตำบลพรหมโลกอำเภอพรหมคีรี ตรวจค้นพบยาบ้าอีกจำนวน 122,000 เม็ด รวมยาบ้าที่ตรวจยึดทั้งหมด 172,000 เม็ด คดีที่ 2 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 112,900 เม็ด 4 มกราคม ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งใหญ่ รับแจ้งจากสายลับ มีการนัดส่งมอบยาเสพติด บริเวณริมถนนสายเอเชีย 41 ถึงเวลานัดหมาย มีรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่นดีแม็กสีบรอนซ์นายวรุษรอดประชุมเป็นผู้ขับขี่ ตรวจค้นภายในรถ พบยาบ้า 112,900 เม็ด บรรจุในถุงสีดำวางอยู่ภายในรถ คดีที่ 3 จับกุมยาเสพติดของกลางยาบ้า 134,000 เม็ด 10 มกราคม 2564 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ตรวจค้นพบนายธีรพงษ์เพชรแก้มแก้ว ภายในรถพบยาบ้า 418 เม็ด และไอซ์ 29.19 กรัม ซักถามขยายผลยังมียาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ที่ขนำในสวนยางพาราอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 134,000 เม็ด บรรจุอยู่ในถุงฝังดินข้างขนำ
ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพลตำรวจตรีธรรมนูญประยืนยง นำนโยบายการบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค 8 ขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และนโยบายรัฐบาล ให้บรรลุผลอย่างเป็นรูปธรรม มีความโปร่งใสและมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตามวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ 20 ปีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรบังคับใช้กฎหมายที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา โครงการส่งเสริมรายได้ข้าราชการตำรวจ การดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดล สนับสนุนให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดที่มีความพร้อมดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นการน้อมนำพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้บริหารจัดการน้ำและพื้นที่การเกษตร โดยมีการผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้านให้สอดคล้องกันไม่ต้องทำเหลือไว้ขายเราทำไว้กินใช้ในครัวเรือนเพื่อแผ่เพื่อนบ้าน สถานีตำรวจภูธรฉวางรับนโยบายจัดสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ เช่นเดียวกันกับสถานีตำรวจภูธรสิชล นำพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรที่เหลือจากการก่อสร้างอาคารบ้านพักเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกปาล์มน้ำมันเลี้ยงสัตว์ผลประโยชน์ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วเช่นปลานิลได้นำไปทำเป็นโครงการอาหารกลางวันเพื่อข้าราชการตำรวจและผู้มาติดต่อราชการ การดำเนินโครงการรับแจ้งเหตุเคลื่อนที่ โครงการรับแจ้งเหตุเคลื่อนที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพักประชาชนโรงพักเคลื่อนที่บริการประชาชนตำรวจอยู่ที่ไหนประชาชนอุ่นใจที่นั่น โครงการนำร่องรับแจ้งเหตุเคลื่อนที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช พลตำรวจตรีธรรมนูญประยืนยง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายทุกสถานีตำรวจในสังกัด จัดโครงการรับแจ้งเหตุเคลื่อนที่ บริการประชาชนเชิงรุก ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ให้บริการประชาชนที่อยู่ห่างไกลในการรับแจ้งเหตุอย่างทั่วถึงและทันท่วงที มอบเริ่มต้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช บริการประชาชนให้ความสะดวกไม่ต้องเดินทางไปถึงสถานีตำรวจ จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานที่รับแจ้งความคดีต่างๆ เอกสารหาย รับแจ้งเบาะแสคนร้ายอาชญากรรม เบาะแสยาเสพติด ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย รับฟังข้อร้องเรียนจากประชาชน ในขณะเดียวกัน เป็นมาตรการป้องปรามอาชญากร อาชญากรรม ปกป้องสุจริตชนได้อีกทางหนึ่ง ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เน้นย้ำความเข้าใจ ตำรวจใกล้ชิดเข้าถึงประชาชน รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ปลอดภัย การฝึกแถวยุทธวิธี ด้วยภารกิจของงานสืบสวนสอบสวนป้องกัน ปราบปราม ตามภาระหน้าที่และนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ติดตามคดีค้างเก่า งานสร้างชุมชนสัมพันธ์ งานบริการประชาชนกับองค์กร และหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ ฝึกแถวตามยุทธวิธีที่ได้รับมอบหมาย พร้อมรับกับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ ฝึกสมรรถภาพร่างกายของตำรวจทุกนาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน วิสัยทัศน์ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช